สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เราก็ถึงงานนะครับ งานที่ บางปูครับ อยู่ ที่บางปู ไปพาเบิ้งระบบในงานครับเดี๋ยวเบิ้งมอนิเตอร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับพวกศักดิ์สารครับครับ เราจะพาไปในเบิ้งในงานครับ เป็นงานของ เฮียยังไง
เฮียจวบไทยทัศน์
เฮ็ดชวบไทยทัศน์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับบรรยากาศในงานครับตอนนี้โอ้สินค้าราคาหลาย ของกิน นี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียจวบครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยมาไกลไกล
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต พาเบิ้งในงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเวทีตรงข้างหน้าครับ โอ้เสียงดีเพื่อนนี่ โอ้ยอยากก็เสียงดีถึงเลยเอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจอตัวเป็นแล้วสายันซาว
ครับผม
สวัสดีด้วยครับผม
ครับผมโอ้เสียงดีนะครับน้อง
ลงอยู่ตอนไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ข้างในครับ
ข้างในเหรอ
ครับเพิ่งมาถึงครับ ก็เลยว่าชมบรรยากาศนะครับเลยงานก่อนครับ
สวัสดีสวัสดีด้วยกันนะครับผมสวัสดีอ่าที่ท่านที่เข้ามาดูครับฝากด้วยครับชมรมสมุทรปราการครับเครื่องเสียงดีๆนะวันนี้เป็นวันอ่าทำบุญทอดกฐินนะครับ แล้วพรุ่งนี้ครับเราจะมาชมกันสี่คูณสี่ครับว่าของใครดีของใครเด็ดรอชมพรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ
ครับผม ขออนุญาตพาชมข้างในกันครับ ครับผม อ๋อเบิ้งกล่องครับ โอ้ย โอ้เสียงดีนะครับเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นจุดตรงนี้แล้วกันนะคะ
ไปพายางกับไปงานเรื่อยๆครับ
ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยแล้วกันว่าตรงนี้เป็นลานบุญนะคะเราจะร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยกันนะคะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สองหนึ่งครับผมหนึ่งไอเอสอาร์
ถึงว่าพวกเราจะเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ
สุรินทร์
ที่จะไปร่วมทำบุญที่โคราชนะคะ
สวัสดีครับผม
ขอกอดหน่อย
โอ้ครับผม เอาสวัสดีครับผม
เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ไอ เอส ครับ ไอ เอส
เอฟ ซี อุบลด้วย
ครับผม
แล้วก็แอดมินด้วยแอดมินมา
นี่ครับสอหนึ่งไอเอสครับ เฮโยมาครับเฮโยอยู่ไหนครับ
อยู่ในรถครับรถแดงนั่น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 แป๊บหนึ่ง
โอ้ยรถ โอ้รถเบนซ์ครับ ดูรถรถ
นู่นมาแล้วเห็นไหมนู่น
โอ้สวัสดีครับเฮโยครับสวัสดีครับ นี่เฮโยไอเอสสุรินทร์มาแล้วครับ มาจากไหนครับเฮีย
มาจากโลตัส
โมมาจากโลตัส มาพร้อมกันพอดีเลยครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้หมดอ่ะ
ถ่ายรูปกันนะครับ
เอาเอาโลโก้เอาโลโก้โลโก้อยู่นี่
เอารูปกันครับ มาถือเนี่ยมาถือเนี่ย
อย่าพาสาวสาว มาทวงใจอายใจห่วงและห่วง พี่อย่าพวงใจนะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยกันที่ร่วมทำบุญกันนะตรงนี้แล้วกันนะคะสิบบาทยี่สิบบาทของท่านนะคะก็คือร่วมบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะยังไงก็แวะกันเข้ามาก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าด้านในเรามีร้านค้าบริการอยู่ด้วยนะคะรวมไปถึงทางด้านในนะคะมีพื้นที่จอดรถมากมายเลยแล้วกันนะคะ
เจ้าแม่เจ้าแม่เซลฟี่อันนี้เจ้าเอ่อเจ้าเจ้าพ่อวิดีโอ
ขับเลี้ยวเข้ามาก่อนแล้วกันนะคะ ช้าๆแล้วกันนะตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
รถที่สวยมากเลยอ่ะ
สวยครับ ถ่ายรูปครับ
นี่พนันต้องมาเจอตัวจริง
วันนี้ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยแล้วกันนะคะ
อ่าขอบคุณมากครับ ซื้อซื้อนะ
มาด้วยใจกันจริงๆนะคะ
ถ่ายให้หน่อยไม่เข้าไปเข้าไป ถ่ายให้หน่อย มาเฮียเข้ามาเฮีย เฮีย
น้ำพึ่งเดือนห้า
ไอเฮียขยับ
ไฟว่า
อยู่ตรงไหน
ที่หวังยังไม่ได้ครึ่ง
กดไลค์หน่อย
หวานกิริยา ต้องตาติดตรึง ตากลมเอวคลึงคิดถึงแต่ตา หวานทั้งวาจาหวาน
ตรงนี้คือทางเข้างานครับ
ใจ
backdrop ด้วยการถ่ายรูปครับผม
หัวใจ
สวยครับทุกอย่างก็สวยครับหมดทั้งไฟแสงสีสวยหมดครับ
หมดเลยนะ มาดูแล้วจัดด้วยนะปีนี้จัดด้วย
จัดด้วยครับจัดจัดครับผม
เราจะไปร่วม
ดูรถครับโอ้รถงามสวยครับโอ้หน้ารถ
จับใจ
โอ้รถงามครับ
นั้นแปลงร่างได้
ตรงนี้ก็คือร้านร้านเชอครับนี่เป็นร้านของเฮียจวบครับ ภาพเบอร์เสียงครับที่นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับในงานครับ โอ้เสียงดีอะไรเจ้านี่
แสงดาวว่าเปล่าบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วัน ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมกัน คงมี สักวัน
โอ้
จะ
สุดยอดเลยครับ
มองตา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สายันเจ้า สายันเจ้าโอ้โหน่าจะโอ้สายันเจ้า
อุบลครับอุบลครับ ขออนุญาตดูเครื่องเสียงได้ไหมครับ
เอาเลยครับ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 ผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้าไก่ครับสวัสดีครับผม โอ้ดังนี้นะครับเนาะเครื่องเสียง เปิดคาราโอเกะครับตอนนี้โอ้มี
Extreme คาราโอเกะครับผม
เครื่องเสียงขนาดเครื่องเสียงคาราโอเกะนี่ครับ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยครับ เทพาย่างครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นบูธสินค้าครับที่นี่ครับ สวัสดีครับเฮียครับ บูธสินค้า ซี เอ็ม ครับผม สวัสดีครับผมพี่ครับสวัสดีครับ
อ่าอุบลอุบลก็มาดิ
ครับผม
ครับ
ยี่ทอดไอ้ครับเร่มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาต้องสินค้าของ ซี เอ็ม ครับสายสัญญาณครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งครับ นะครับเราโอ้มาหลายครับ
ด้านนี้จะเป็น ซี เอ็ม Solar นะครับด้านนี้
โอ้สลาก็มีความปีนี้ครับ
แมนครับโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ภาพเบิ้งเลยครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวพาแม่ไปดู ซี เอ็ม
สวัสดีครับเจครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สบายดีครับผม ครับตรงกันครับ ด้วยกันครับ นี่ครับภาพเบิ้งสินค้าครับตอนนี้มีสลัดสลัดเสื้อผม
ไปครับกับศิลปินท่านแรกของเรานะครับ
แบบนี้ครับจะเป็น ซีเอ็ม Solar Cell นะครับจะเป็นแผงโมโนนะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับแล้วก็จะมีโพลี
กับน้องลูกหมีครับ นะครับท่านใดที่สัญจรไปมาครับก็เรียนเชิญครับกับ
สาม
โอ้
งาน
ร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ
โอ้
บุญกฐินนะครับ
หรือจะเป็นชุด
นะครับ ที่เราจะไปทอดกันในวันที่สิบเอ็ด
ไฟแสงสว่างถนนก็มีนะครับ
สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ
โอ้เป็นครบเซตในการจะเฮ็ดจะเฮ็ดอ่าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ
นะครับต่อกับน้องๆสาวอีกหนึ่งท่านครับกับน้องรุ่งน้ำวันนิฐาครับ
แมนครับผม
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
น้อยๆก็มี
แมน
ครับ
รอพี่
ครับ
โอ้มาเบิ่งในงานนะครับ
ที่บ้านนอก
ไฟถนนครับ
สุดยอดนะครับปีนี้โอ้มีโซลาร์เซลล์อันนี้เครื่องยังไงครับ
โซลาร์เซลล์เป็นตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้
โอ้
ใช้กับโซลาร์เซลล์
วง มาใหม่
มาใหม่
ดีเทคดีเคน
ตัวใหม่ตัวใหม่
โอ้มีหอดเปิด
เดียวนี่สองตัวนี่สองตัว
แม่มอมกำลังตั้งอ่าตู้ลำโพงครับ
ยอดแล้ว
ครับ
ถ่ายกับพี่ต้อมยัง
อย่างเลยครับให้ผมถ่ายด้วยนะครับ
มามามาเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้เอากล้อง
ไอ้ผมซื้อให้ครับผม
เดี๋ยวจะได้เห็นไลฟ์เธอด้วย
โอ้ขอบคุณอะไรครับ
หนึ่งสอง พี่ต้อมกล้องนี้ค่ะพี่ต้อมหนึ่งสอง โอเค หล่อ นี่หาตัวจับยากมากเลยนะ
เคยเห็นแต่ในเฟซ
พี่หนึ่งพี่พี่โยรบรบรบกวนหอหน่อยหอหน่อยอ่า
มา ลูกวันแกอยากได้ภาพอ่ะ
พี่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 สายันด้วย
โอ้ ผมเลยครับ
อ่ะเข้าด้วยเข้าด้วยมา
โอ้ยอาจารย์อาจารย์ด้วยเออพี่ต้อมหน่อย
คุณอามาถือกล่อง
เดี๋ยว
ถือกล่องนะครับผม
ขวดเข้าไหมขวด
เจ๊หนึ่งด้วยเอาขวดมา
หนึ่งด้วยอ่ะ
เอาขวดมา
ตากล้องเยอะไหนสไปเดอร์แมนไปไหนนี่
เจ๊หนึ่งมาเจ๊หนึ่งมาตรงนี้หรือตรงไหน ตรงไหนก็ได้อ่าโอเคโอเค
กล้องเยอะ
เยอะมาหลายช่อง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หลับตาครับผมหนึ่งสอง ครับ ครับ
โอเค
แล้วใครช่วยจัดบูธเหรอ
เออได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดึงเอา
ดึงแล้วไม่ยากหรอก
เออเออ
ใครช่วยจัดบูธ
นู่นไงรถลงมาเลย
เมื่อกี้รัวให้หลายอันแล้วเฮียต้องเอากับโมเจหนึ่งด้วย
ไม่ไหนแล้วใครมั่งทีมงานอ่ะ
ครับผม
มีมีอยู่
จัดหนัก
ครับได้ครับ
แต่ทีนี้คือเดี๋ยวมันจะของตู้ไง
วนขจุย
ครับผม
เรื่องเรื่อง
แล้วใครจะนอนเฝ้าของ
มีมีนี่มีมา
โอ้รถตัวลำโพงครับ อ่ามันมันไหลสดอยู่เลย
มันอะไรคือขออาจารย์สายันนะครับผม
ครับ
ขออาจารย์สายันจอดจอดเต็มโกดัง คนลุกเลยนะหันไปมอง
ตอนนี้ตู้ลำโพงครับบริษัท หน่อยพาณิชย์กับสาวกำลังจะมาตั้งตู้ลำโพงครับแต่ผมพาไปเบิ่งหมองเขาตั้งตู้ลำโพงครับเบิ่งบรรยากาศ ในงานไปเรื่อยกันครับ นี่ครับร้านเชอ เชอครับได้พาขับไปเบิ่งให้ในครับจะหน่อย ตอนนี้เบิ่งสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวสายันมาแล้ว
คุณอานอนมาซื้อที่ไหน
อ่ะ อ้าวนี่มาแล้วพอดีเลย
พอดีเลย
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงถ่ายรูปก่อนครับ
ช่วงถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งงานเบิ่งภายในครับภายในมองง่ายๆครับ มองที่เขาจะเดโมครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเตี้ยเครื่องเสียงครับ โอ้ยงานร่างการครับแล้วจะไปถ่ายก่อนเดี๋ยวมันจะมืดก่อนครับกล่องผมไม่ไฟครับ ตอนนี้คือบริเวณบริเวณอ่าที่เขาจะ เดโมครับ เดโมมือเศร้าครับแต่ว่าตอนนี้เขาเบิ่งเขาเตรียมครับเตรียมของกันครับนี่ครับ เตรียมครับ แต่ละบองแต่ละบองครับ ตอนนี้ครับเบิ่งกับข้าวไปก่อนนะพ่อแต่ละเครื่องครับ มันจะมีที่เกก็มีครับเวทีคอนเสิร์ตก็มีครับจะพายางเบิ่งครับ ตอนนี้เพิ่นมาตั้งแล้วก็ปิดไฟครับเพราะว่าเขาจะเดโมพรุ่งนี้เช้าครับ เบิ่งเครื่องเสียงแต่ละเครื่องครับเอาไว้เลยครับผม <laughs> นึกว่า เอฟ ซี ไหนมายืนทำครับทำกด ระบบเครื่องเสียงกำลังทยอยทยอยกันมาครับ สวัสดีครับอาจารย์เหลี่ยม อาจารย์เหลี่ยมโมมาวะอาจารย์เหลี่ยม สวัสดีครับเฮียครับนี่ครับเฮียเฮงครับ มาหอดได้บอกครับเฮีย
วันนี้ไปไหนมา
บ้า ตื่นมาจะเที่ยงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนครับเมื่อคืนว่านไม่ได้นอนครับ มื้อนี้เต็มที่ครับมื้อนี้เต็มที่ครับ
ข้างบ่บาทเลย
ลองเครื่องได้บอกครับเฮียครับ
น่า
ยังยังมันลองครับ
ยังยังหัวก็เซตอัพอยู่
โอ้ ถ้าฟังนะครับของกิบครับมื้อนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของตู้กิบมีอย่างเนี้ยใส่มิกยังครับเฮียนี่ครับ
โอเค อะไรก็
เอามิกเอามิกยังครับมาเลยครับ
เพอร์ฟอร์มา
พวกมาโอ้เดี๋ยวหน่อยมาเปิดฟังครับให้เฮียเอากินข้าวก่อน เดี๋ยวมามามาหาไม้ด้วยครับพี่ไปเบิ่งตู้ลำโพงครับโอ้กิบ ของกิบครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นงานสี่คูณสี่ครับ งานสี่คูณสี่ครับ ตู้ที่ใช้ครับตู้ท็อปสิบนะครับผมเสียงกลางสี่ใบ แล้วก็ซูโร่ครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว เทิร์นโปรครับ มาซาพูดครับ เมื่อเมื่อกี้ แม่บอกครับ สวัสดีครับมังกรสตูดิโอมังกรสติกเกอร์ครับอาจารย์เอ็ดให้สติกเกอร์อีกนะ ตัวนี้เป็นชุดของอังกฤษครับมันกำลังอะไรครับป๋าครับ กำลังหุ่มกำลัง ป้องกันฝน <laughs> มาถึงนานยังครับ โอ้สี่โมงครับเลยกันนิดหนึ่งผมมึงมาถึงถึงตอนนี้ <laughs> แล้วพายังขออนุญาตเดินไปเรื่อยๆกันนะครับ อยู่ตัวนี้มีเป็นจอ แอล อี ดี ครับ จอ แอล อี ดี มีที่คอนเสิร์ตก็มีครับเดี๋ยวพาไปที่คอนเสิร์ตครับหมดแดงนี่ครับคอนเสิร์ต ตัวนี้เป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีเอ้าคุณนึกว่าใครสวัสดีครับ
แล้วนึกว่าใครครับ
ผมนึกว่าคอนวอยได้ไม่ได้นึกว่า
อันแน
น้าตั้มด้วยนี่
่
ทำเองเลยป่ะครับ
อะไรครับ
ทำครับผมอยู่โอ้ยผมผมกลับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เสร็จงานแล้วครับ
หรือกลับอุบล อะไร
ครับ วันน้าตั้มนอนน้าตั้มนอนไหนครับนี่ครับ
นอนที่พักครับ
เอาที่พักให้ผมไปพักด้วยได้ไหม
ไม่เปิดเผย ภรรยาไปด้วย
ขออนุญาต
ภรรยาไปด้วย
โอ้ผมอนุญาตไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่นะครับน้าตั้มผมขออนุญาต
เดี๋ยวเชิญครับ
ให้น้าตั้มตั้งตู้ลำโพงเดี๋ยวจะมาฟังกันครับ
ได้ครับได้ครับ
จะโอริโอแจ็คกี้ครับผม จ็อกกี้ครับจ็อกกี้
ไม่แจ็คกี้ชาน
แจ็คกี้ชานดูหนังดูหนังจะลงมากกันไป นี่ครับเป็นคนโอริโอจ็อกกี้ครับผม โอ้เครื่องเสียงมาหลายครับพี่น้อง นี่ตัวนี้พวกเขาเขาก็มาตั้งเรียบร้อยครับเป็นของอ่า เอ เอส Power Tech ครับผมโอ้ เครื่องเขาเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ เครื่องเสียงมาจากไหนครับนี่ครับ
สมุทรปราการให้บางพี่ครับ
คือกันบ่ครับ โอ้มาจากแบรนด์ไหนครับนี่ครับ
เนี่ยอย่าลบสิอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋า